เส้นทางเช้าตู่ในวันนี้ของสามเซียน ทบได้ออกไปแล้ว เวลา 6:07 ท่านคุณเดชครับมันหมานครับ ผมจะตาม เซียนเงาะแงะเพื่อจะไปแงะ เช้าตู่ที่บ้านศรีสะกบือตำบลหนองไผ่อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ ฝั่งด้านนี้ ก็จะเป็นคลองน้ำ ที่ ไปบ้านศรีสะกบือครับผม ด้านซ้ายก็จะเป็น ต้นยูคาลิปตัส เส้นทางที่ คนหาหนูเร่งฝีเท้า เพื่อจะไปหาหนู <laughs> แต่จะมีหนูหรือเปล่า เห็นท่านบอกว่าเส้นทาง ไม่ค่อยดีนะฮะ จะเป็นทางเก่า ทางหนูไม่ค่อยเที่ยวเท่าไหร่ แต่ที่แน่ๆคือ อากาศที่สดใส และบรรยากาศที่ดีเยี่ยมครับผม คนหาหนูก็เดินไหว เหมือนจะไปไล่ควายเข้าทุ่งนะ หลังแรกครับ เขย่าเลย สั่งได้เลยไหม6:11หลังสอง สั่งยังไม่ได้ <laughs> หลังสาม เขย่าเลย
เขย่าอะไร
หลังสี่ ไม่เขย่าเหรอ อีกประมาณ7 เมตรครับพี่น้อง จะมีกระดาษอยู่2 จุด ถ้าเป็นของเรา อ้าว
อยู่นี่แล้ว
อยู่นี่
เห็นทางอยู่
อยู่นี่แหละ นี่ไงครับท่าน นี่
โอ้มันเหลี่ยมตากล่องไปส่องไก่คนนะ หาไม่เห็น
หาไม่เห็น ดึงแรงอึดเลย
มันสะท้อนกับป่าหญ้า
สะท้อนกับป่าหญ้าเดี๋ยวปิดไฟครับผม ดูบรรยากาศนี้มั่ง เดี๋ยวถ้ามีหนูจะเปิดไฟนะครับตอนนี้ยังแบบ เช้าตู่อยู่ครับพี่น้อง หรือ มีคลองด้วยมีคลอง มีน้ำไหมท่านมีน้ำไหม ลงน้ำแต่เช้าไหม อึบ อึบ อึบอึบ เจ้าเงาะเพื่อจะไปแงะ แม่เดินไปแท้ท่านเจ้าเงาะมัน ปืดปืดปัดปัดเลยนะเนี่ย อึบกระดาษ ยังขวามือเห็นกระดาษนะแต่ยังไม่หยิบ อึบ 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 ตังโด กู้กู้กู้ อึบนั่น ประมาณ อีกสัก6 เมตรครับผม เขย่าเลยโคกเลย สั่งได้ไหมสั่งได้ไหม ตามตัวอยู่ครับผม เสียงนกอะไรเขาร้อง เสียงใสเลย เอ้ย มี 1 2 3กระดาษ3จุดครับพี่น้อง นี่อีกจุดหนึ่งครับพี่น้อง ขอให้ ท่านได้สักตัว2ตัวนะครับพี่น้อง โอ้ รถคือวิ่งไวแท้พี่น้องเลย ถนนในหมู่บ้าน ปึ๊บ ปึ๊บ เกือบเลยเกือบเลย ปึ๊บ เรามาดูกันนะครับพี่น้อง ดูแต่แห้ว อีกหนึ่งหลังครับ ยัง ไปตามสเต็ป หลังที่ชี้ก่อนหน้านี้ครับพี่น้อง แต่เขาจะไปหลังนี้ก่อน <laughs> เดี๋ยว ต้องได้สักโตนะพี่น้องเอ้ย แขวนคอตายไม่มี หลายหลังเลยฮะ1 2 3นู่น ถ้าเป็นกระดาษของเราครับ เขย่าเลย ไปกันอีกครับ อีกประมาณ2 เมตรจากตัวท่าน อีก3หลังครับพี่น้อง ถ้าเป็นกระดาษของเรานะฮะสีขาวๆนั่นแหละครับพี่น้อง ประมาณ20 เมตรครับ ใกล้แล้วครับ7 เมตร ประจันบานมีทั้งหมด4หลัง เริ่มนับเลย1 2เหลืออีก3หลังครับ4ใช่ไหม <laughs> เสียง ระฆังดังมาจากวัด
เจอแล้ว
เสียงระฆังดังมาจากวัด เจอแล้ว ขอเสียงหน่อย มีไหมเสียงหรือเจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว โอ้โห บักใหญ่ครับพี่น้อง
กลัวจะไม่เห็นหน้า
โอ้โห หางดำเมี่ยมเลย เท่านิ้วก้อยเลย ยินดีกับท่านด้วย มาเสียง 6:23ครับผม
จะไม่ออก ข้างล่าง
ไม่ติดเอวเหรอ
คอ ตีไม่ถือฟันมัน ตายแล้วเรือ
<laughs>
ฟันข้างล่างมันหัก ตาย หัวตายแล้ว ตายก็กิน ไปเข้าไป
เรียบร้อย ใส่ประมาณสัก5 ขีดได้เนาะ วันนี้เราจะกู้เก็บ เพื่อเดินทางไปหาทำเลใหม่ครับพี่น้อง บอกเบิ้ลนะ เดินทางต่อครับผม ดูก็วางแห้ว นี่เลย การวาง ปึ๊บสวยมาก มีกระดาษอยู่หนึ่งหลังนะฮะประมาณ7 เมตร เราจะประจันบาน ปึ๊บ ปึ๊บ กระดาษเก่า
เอาไหม
อยู่ป่ะ ไม่ได้ยินเสียงร้องเลยอ่ะ
ตี หมอจัง
<laughs> อันนี้กระดาษของเราเปล่าท่านนี่
เอาแล้ว
เอาแล้ว
ตายก็กิน
ที่มีชาวบ้านฮะ นู้น รู้สึกจะมา เก็บลูกข้าวหรือเปล่า ตอนนี้ก็รู้สึกจะมีการ เก็บเกี่ยวใหม่ๆครับ ถ้าเป็นกระดาษของเรานะฮะนั่นประมาณ8 เมตร ยังไม่ซูมนะครับ ถ้าเป็นกระดาษของเราครับผม ซูมไปไม่เดินครับ มีลุ้นไหม ปึ๊บ มีไหมมีไหม มีแต่แห้ว <laughs> อีกหนึ่งหลังครับถ้าเป็นกระถางเราฮะ ประมาณ10 เมตร มีน้ำเล็กน้อย อีกประมาณ10 เมตรเช่นกันนู้นครับพี่น้อง ซูมไปนะฮะนั่นนะกระดาษสวบ เขย่าเลย
ของเขา
ของเขา
เราไม่ดึงออก
ไม่ใช่กระดาษเราครับ
ต้องมายามลงกัน นี่ดูข้าว
น่าจะมาเก็บลูกข้าว มันไม่มีอุปกรณ์ถือเลยอะ เหลืออีก5 เมตรครับพี่น้อง จะถึงกระดาษของเรา หยิบ ตามอีกครับ ประมาณ5 เมตรเช่นกัน โอ้กระดาษเยอะแยะเลยฮะ1 2 3 4 5ถ้าเป็นกระดาษของเราครับ เขย่าไหม มีไหมมีไหมปึ๊บ อาจารย์บานเชือบ เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย
ได้
อุ้ย อุ้ย เงียบ
เหลือมพล
โอ้เฉลิมพล
เอว
ถูกเอว ตาย 82 6:33ยินดีกับท่านด้วยครับผม
ไป หมดแล้วส่วนนี้
ครับผม ใช่ไหมใช่ไหม
เรา เอาเขา
ไม่ใช่ของเรา
กับดากบัตร
โชว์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 โอเคยินดีกับท่านด้วยครับ
ตัวอะไร
สองโต
ตายขึ้นแล้ว
ตัวใหญ่นะ มา เก็บลูกข้าวแน่นอนครับจะมีเคียว
เอ๊ยังไม่เกี่ยว เอาจากคันคูนา
อ๋อจากคูนาจากคูนา
รถจะไม่เกี่ยววันนี้ วันนี้หมดแล้ว
โซนนี้หมดแล้ว เดี๋ยวเราจะไปต่ออีกหนึ่งโซนนะครับพี่น้อง
ไม่น้อย
จากลาคลิปนี้ก่อนครับผม ปิดกล้อง